ขอต้อนรับเข้าสู่ตั้งใจสตอรี่ วันนี้เราจะมาแกะเลโก้กล่องที่สองกันนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นแบบ คนนี้เขารักดนตรี คนนี้เขาเขาชอบระบายสี และคนนี้เขาก็มาร้องเพลงด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าต่อแล้วออกมาจะเป็นยังไง
เปิดกันเลยค่ะ
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
อุ้ยครั้งที่แล้วไม่ให้ถุงกระดาษนะ อืมแล้วก็ยังไม่หมดนะมันเป็นแบบ
มีกี่ห่อ
มีสองห่อแล้วก็มี
อ๋อ วันนี้มีสองห่อ
แล้วเขาก็ให้อันนี้มันด้วยแบบแยก แล้วก็
อ๋อให้ถาดมาด้วย
ยา ที่สำคัญเลยคือสติ๊กเกอร์นะคะ
สติกเกอร์ติดทีหลังเลยลูกไปเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มแล้วนะคะ เราเปิดคู่มือแล้วค่ะถุงที่หนึ่ง
คุณคือนะคะ
ได้ไหม
โอเคอะไรนะ อันนี้คือชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ
อืม
อืม
ถุงแรกในถุงที่หนึ่ง
ถุงที่หนึ่งค่ะถุงที่หนึ่งคืออะไร ก่อนเราจะมาต่อผู้หญิงคนนี้
เริ่มแรกเราจะต่อคนก่อน
ใช่ค่ะ
มีกี่คนคะ
สองค่ะ
มีสองคนอ่ะ ต่อสองคนนะคะ นี่ ตอนนี้ช่ำชองแล้ว
อุ้ยอะไรเนี่ย
ต่อกล่องที่สองแล้ว
เจ็บแล้ว
ได้ยัง อ่าคนที่หนึ่งมาแล้วค่ะ มาวางไว้ก่อนเลย รอก่อน
หนูรอบนี้
อ่ะ มา มาทำให้ทำให้ไปหนูไปต่อคนที่สอง จ้าจ้าจ้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังต่อหนูน้อยคนที่สองนะคะ
รอก่อนนะจ๊ะ
โอ้จับมือกันเพื่อนกันค่ะ เดี๋ยวเราให้เวลาน้องตั้งใจต่อไปสักพักแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู ผลงานค่อยๆดู อันนี้ให้มีสมาธิในการทำก่อนนะคะ ชิ้นแรกที่ทำมาคืออะไรคะ
สมุดค่ะนี่เขาอกหักด้วย
อ่ะเปิด อ่ะมันเป็นยังไง
เปิดต่อไปนะ สองคนนี้เขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน ดอกดอก
น้องนอนเหรอนะ
ไม่แล้วหนู
ก็เสร็จแล้วนะคะ
ไประบายสีดีกว่า
ตั้งใจทำเสร็จแล้วนะคะ ไหนมาอธิบายมั่งสิว่ามีอะไรบ้าง
ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่
อันนี้ตัวอะไร
กระต่ายค่ะ
ตั้งมาดี เป็นมา
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะทุกคน ถาดสีน่ารักมากเลย แบบเนี้ย
ไหน บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างขอดูชัดๆหน่อยค่ะโอ้มีไฟด้วย
มีไฟสว่างมาก
อ่ะ นี่มีไฟมีเตียง อันนี้เตียงนอนใช่ไหมน้องขึ้นไปนอนได้ไหม
มีที่ซื้อโมอาน่า
มาน่าคือ
โมอาน่าที่มา
อันนี้คือกระต่ายจิ๋ว อ๋อ
อืม
นี่ค่ะ
อื ม
เดี๋ยว
ถ้าดูดีๆสามารถลองคาอาโลเกะได้นะคะ
ดูสิ
สวัสดีคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอพิโซอะไรอะไรพิกาลูพิกาอะไรพิกา
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาต่อบ้านอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ
แต่จะบอกนะไม่ใช่บ้านจะเป็นรถอะไรไปดู
อันนี้เป็นอะไร อ๋อ รอบหน้ามี
ให้ดูนะ
มีนี่เหรอ
รถไง
มีแอบบอกนะว่าเป็นรถนะ รถอะไรเดี๋ยวคอยดูกัน อ่ะ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะ
กดติดตาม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 ใจได้ช่องเจ๊เจ๊ห้องจอจอห้องมามาห้องป๊าป๊าแม่นะจ๊ะ
ค่ะบายบายบาย
บายแล้วนะ